ไปฝึกทำวิดีโอคอนเทนต์เพื่อลงขายสินค้าของเรากับแอป Capcut กันเลยค่ะ ลุย
ให้ทุกคนไปที่แอป Capcut นะคะสำหรับท่านใดที่ ยังไม่เคยใช้แอป Capcut นะคะ พี่ก้อยได้เคยสอนวิธีการใช้แอป Capcut เบื้องต้นไว้แล้วในวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ ไปลองดูกันได้นะคะ อันนี้ให้ไปที่เพิ่มโปรเจกต์ค่ะ ให้เลือกเพิ่มรูปภาพสินค้าของเราได้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นชุดเดรสผ้าไทยที่นางแบบเนี่ยใส่ไว้สวยๆและ เราก็เพิ่มไปในวิดีโอของเราลองกด play ดูนะคะ นี่ค่ะ มันจะ play ไปในแต่ละรูปนะคะ อันนี้เราสามารถเพิ่มเสียงดนตรีให้มันมีความ น่าฟังได้นะคะ เพิ่มดนตรีนะคะ เลือกดนตรีได้เลยค่ะ สมมติว่าเอาอันนี้นะคะ แล้วก็กดบวกไป เราสามารถเพิ่มข้อความให้กับ วิดีโอคอนเทนต์นี้ของเราได้นะคะ ทำวิดีโอมันจะทำให้คลิปของเราดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เปลี่ยนสีได้นะคะ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนสีได้ มันมีให้เลือกหลายอย่างนะคะ เฟดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ บับเบิ้ลตรงนี้นะคะ อันนี้เอาอันนี้นะคะ ลองเพลย์ดูอีกทีหนึ่งเพลย์ดูนะคะ ส่วนถ้าเราอยากได้สติกเกอร์สวยๆนะคะ เราก็มีสติกเกอร์สวยๆให้เลือกด้วยค่ะในแอป Capcut นะคะ นี่ค่ะ ส่วนความยาวตรงนี้เราสามารถเลื่อนไปได้นะคะ ว่าเราจะให้ความยาวมันไปถึงไหน นะคะ เพื่อนๆสามารถกำหนดความยาวของ สติกเกอร์ แล้วก็กำหนดความยาวของข้อความได้นะคะ ว่าจะให้ สติกเกอร์ของเรามันไปถึงไหนอะค่ะ ตรงนี้ถ้าไม่ชอบเราก็สามารถเปลี่ยนได้ นะคะ ตรงนี้ เปลี่ยน เปลี่ยนแบบอื่นที่เราชอบได้นะคะ อือฮึ นี่ค่ะ เราก็จะได้วิดีโอคอนเทนต์สำหรับการขายสินค้าที่ไม่เหมือนใครแล้วนะคะ มันมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะเวทที่จะแนะนำก็คือตัวเวทมนต์นะคะ นี่ค่ะ เข้าไปคลิกตัวนี้นะคะ นี่ ฟิวเห็นไหมคะ มันจะทำให้ วิดีโอของเรามันดูแบบว่ามีอะไรมากขึ้นนะคะ เลือกเป็นตอนตอนเลือกเป็นอะไรได้หมดเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ค่ะ ลองเพื่อนๆลองเอาวิดีโอ Capcut นะคะ จากแอป Capcut ลองไป ทำวิดีโอคอนเทนต์ขายสินค้าของเพื่อนๆดูนะคะ ฝากกดหัวใจกดติดตามให้กับพี่ก้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ